ปวีณานะคะ ชื่อเล่นชื่อมดค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นผู้จัดการธนาคารนะคะ อยู่ฝ่ายสินเชื่อ เอส เอ็ม อี สินเชื่อธุรกิจ เราเป็นคนแต่งงานช้า พอเราอยากจะมีลูก ทำให้เรามีลูกยาก ตอนที่คิดจะมีลูกคือตอนนั้นอะสี่สิบสองแล้วค่ะ เราจึงไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอจึงแนะนำให้เราอะเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ด้วยการทำ อิ๊กซี่ เราเริ่มทำ อิ๊กซี่ เอ่อ ไปสองครั้ง ปรากฏว่าสองครั้งแรกเนี่ยไม่สำเร็จ จนเราต้องมาทำในครั้งที่สาม ซึ่งในครั้งเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ตัวอ่อนเราหมดแล้ว เราจึงคาดหวังกับการทำครั้งนี้มากๆ ว่า เอ๊ะ ครั้งนี้เราทำยังไงให้มันสำเร็จดี ถ้าเราไม่สำเร็จเนี่ย เดี๋ยวเราต้องทำใหม่ ซึ่งการทำและเข้าสู่กระบวนการในครั้งต่อไปเนี่ย เราจะต้องเสียค่าใช้จ่าย ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาท เราจึงหาข้อมูลผ่านเพจต่างๆ กลุ่มต่างๆ ทาง WEBSITE อ่านข้อมูลหาข้อมูลจากคุณแม่ต่างๆ ที่เขาทำสำเร็จ เราจึงรู้ว่าในกระบวนการที่เราควรทำคือการนอนนิ่งๆ ในช่วงสองสัปดาห์แรกของการใส่ตัวอ่อน เราจึงไปเจอว่า เฮ้ย เราควรจะหาเตียงปรับไฟฟ้า ซึ่งมันตอบโจทย์เราตรงในข้อนี้นะคะ เราเลยติดต่อผ่านแอดมินไปเลยว่า เอ้ย ขอทดลองใช้ก่อน แล้วพอเราไปได้ทดลองใช้แล้ว ดูราคาแล้ว จริงๆราคามันสูง แต่ ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราจะต้อง ไปลงทุนใหม่ เริ่มต้นการทำ อิ๊กซี่ ใหม่ มันคุ้มค่า เราจึงตัดสินใจซื้อเตียง พอเราใช้ในครั้งนี้เนี่ย มันช่วยเราได้เยอะมากๆ เพราะว่าการที่จะต้องนอนอยู่นิ่งๆ การที่จะลุกขึ้นนั่งเนี่ย การเกร็งท้องเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ทำให้เราอ่ะจะ ไม่สำเร็จในกระบวนการ แต่เนี้ยมันช่วยลดภาวะของการเกร็งท้อง การอยู่บนเตียงระยะยาวสองอาทิตย์เนี่ย มัน มันมีความสุขกับการนอนอยู่บนเตียงสองอาทิตย์ ค่ะ มันไม่ได้แบบว่ารู้สึกแบบว่าเอออึดอัดหรืออะไร อยากลุกนั่งก็ปรับเตียงได้เลยอะไรเงี้ย สุดท้ายหลังจากไป ตรวจเลือดปรากฏว่าเราสำเร็จ เดย์สองเองเหรอ ติดท้องน้องสมบูรณ์ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะส่วนใหญ่คือมันจะต้องไปถึง เดย์ห้าค่ะ ไม่รู้ด้วยตั้งแต่แรกว่า เดย์สองหมอไม่ได้บอก เอ่อ พอสำเร็จแล้วอ่ะ แล้วจะไปฝากครรภ์ ก็เลยไปขอประวัติ ที่ศิริราช ก็เลยมาเห็นในประวัติว่าน้องแค่ เดย์สองเอง และหลังจากที่เราสำเร็จแล้วเนี่ย ช่วงแรกอะเราก็ยังต้องพักยาวๆก่อน เพราะว่าการที่ติดโดยการทำ อิ๊กซี่ เนี่ย น้องเขาบอบบางมาก เราก็เลยยังต้องนอนต่อเนี่ย จนเราท้องได้สองเดือน เราถึงจะทำกิจกรรมได้ตามปกตินะคะ ขับรถได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ คือตอนตอนที่เราท้องอยู่อะค่ะ เราเราจะเราจะหาข้อมูลในโพสต์อ่าน แล้วก็เอ่อดูว่าแม่ๆที่เขาท้องพร้อมๆเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แล้วปัญหาที่เจอเยอะๆเลยคือกรดไหลย้อนเขามีปัญหาเรื่องของการนอนมาก นอนตะแคงไม่ได้ต้องนอนหงาย แต่นอนหงายก็หายใจลำบาก แต่เราอ่ะไม่มีปัญหาอะไรนี้เลย เพราะอะไรเพราะว่าเราอ่ะปรับหัวสูงทุกคืนเรานอน คือเตียงมันใช้ต่อมาได้ตั้งแต่เราเราสำเร็จจากการทำตัวอ่อนแล้วอะค่ะ แล้วเราก็ปรับนอนหัวสูงทุกคืนเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยอ้าวเหรอคนอื่นก็มีปัญหากันเหรอ แต่เราไม่มีเรานอนสบายมากเลยอะไรเงี้ยแล้วขาบวมอีกอ่ะเราก็ปรับขาสูงก็ทำให้เลือดไหลเวียนแล้วก็ขาเราก็บวมน้อยลง การลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ลำบากและไม่ได้ทรมานมากเพราะฉันปรับหัวสูง ฉันปรับขึ้นมา support ฉัน ฉันก็ลุกไปเข้าห้องน้ำได้อย่างสบาย ท้องได้แบบมีความสุขอะค่ะ อืมหลังจากนั้นคลอดน้องแล้วเป็นยังไง คลอดน้องแล้วก็ยังช่วยได้ ช่วยในเรื่องของการให้นมลูก ให้นมลูกต้องให้นมลูกทุกสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง เราไม่ต้องมานั่งหลังขดหลังแข็ง เราก็ปรับเตียงรองรองรับสรีระเรา ปรับขึ้นมาให้พอดีใช่ใช่ค่ะ ให้พอดีกับหลังเรา แล้วเราก็ให้นมน้องได้ง่ายขึ้น มันก็ตอบโจทย์เราไปอีกในเรื่องนึง แล้วตอนที่เราท้องอ่ะ ก็ยังมีปัญหาตามมาอีกปัสสาวะบ่อย ซึ่งเตียงช่วยไม่ได้ <laughs> พอเราไปศึกษาข้อมูลของเตียงไฟฟ้าแล้วอะค่ะ TOP LATEX อะค่ะ อยู่ในจุดที่คุณภาพและราคาสมเหตุสมผลเหมาะสมมากๆ มันลงตัว มันคุ้มค่าค่ะ แล้วระยะเวลารับประกันนะคะก็ยาวนานไม่ได้ต่างจากแบรนด์อื่นๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย TOP LATEX จึงเป็นจุดที่เราคิดว่าเราควรลงทุน แล้วแล้วคุณแม่เป็นพนักงานแบงค์ใช่ไหมคะ พอคำนวณหารต่อวันแล้ว น้อยมาก คุ้มค่ามากค่ะ ใช่ค่ะ อยากแนะนำแม่ๆที่มีลูกยากนะคะ จากใจของคนที่วันนี้ทำสำเร็จแล้วด้วยตัวอ่อน Day สอง เตียงมีความสำคัญมากจริงๆค่ะ หลังจากใส่ตัวอ่อนในช่วงสองสัปดาห์แรก เราจะต้องนอนอยู่นิ่งๆจริงๆ หากไม่สำเร็จ คุณแม่จะต้องไปเริ่มต้นใหม่ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา และสุดท้ายคือคุณแม่จะเสียใจค่ะ แม่สำเร็จจากน้อง Day สองนะคะ เตียงช่วยได้มากจริงๆค่ะ น้องน่ารักไหมคะ?